นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันนี้อาตมาภาพจะมาเทศน์เรื่องอานิสงส์แห่งการ ฟัง พระธรรมเทศนา และ ฟังธรรม พระเวสสันดรทั้งสิบสามกัน อานิสงส์นี้จะเป็นบุญใหญ่ ในชาติหน้าก็จะได้พบพระศรีและเมตไตร และจะได้บรรลุมรรคผล เป็นบุญใหญ่ ที่ทุกท่าน มา มานั่งฟัง และไม่ยอมกลับบ้าน <laughs> เพื่ออยากฟังธรรมเทศนาทั้งสิบสามกัน ความพยายามนั้น อาจจะไม่ได้เพื่อฟัง อาจจะมาแย่งผลไม้ <laughs> มาแย่งผลไม้ ผลไม้นี้เป็นผลไม้ ศักดิ์สิทธิ์ ปลุกเสกด้วยคาถาพัน ศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นผลไม้มงคล คนที่ล้อมไปด้วยสายสิญจน์ มีทั้ง กล้วย <laughs> ผัก ข้าว ข้าวสารมงคล เอาไปหุงกินแล้วร่างกายแข็งแรง อิ่มบุญ อิ่มกาย อิ่มใจ และส้ม สับปะรด กล้วย แอปเปิ้ล เป็นผลไม้ที่อร่อย แอปเปิ้ลลูกหนึ่ง จากต้นที่เล็กๆ ตกเติบโตขึ้นมา ออกผลเพื่อให้คนเรากิน มีแก้วมังกรที่อร่อย มีมะม่วง และส้มโอ อร่อยอร่อย <laughs> และก็มีน้ำมนต์ที่เอาไว้ ตัก เอาไว้อาบ แต่ไม่ควรที่จะกิน เพราะมี มีทั้งดินน้ำมัน ทั้ง ขี้เทียน แล้วก็ มีทั้งหลายอย่าง ต้นกล้วยก็มี แต่งเป็นป่าหิมพานต์ มีนางฟ้าจิตอาสามากมาย แล้วก็มีนางฟ้าผู้ถือ มีนางฟ้าผู้ถือศีลอันเป็นอย่างมาก คือคุณยายเอ็กซ์ ผู้บรรลุพระโสดาบันก่อนเพื่อน ก่อนใคร และ ได้ฌานวิโมกขสมาบัติมรรคผล ป่าหิมพานต์ก็จะมีนางฟ้าถ่ายคลิป มีนางฟ้ายิ้มนั่ง <laughs> มีมะพร้าว มีกล้วย มีฟักทอง มีหลายอย่าง ต้นกล้วยก็มี เป็นร่มบัง บังแสงกิเลส พระหยกขาวก็มี พระหยกขาวตั้งไว้เพื่อ ถวายวัด ที่ต่างประเทศเบลเยียม วัดพุทธาราม แล้วก็มีญาติโยมทั้งหลายที่นั่งฟัง แล้วก็มีฝรั่งเฮลโล <laughs> มีคุณตาแทนที่นั่ง ด้วยความพยายามถ่ายวิดีโอคลิป
คุณอาแบงค์
แล้วก็คุณอาแบงค์ที่นั่งฟัง และคุณยายซี และครูจีรนันท์นาควิโรจน์
คุณแม่อัมพรก็มาเอาข้าวพระราชทานมาถวาย
คุณแม่อัมพรก็มาเอาข้าวพระราชทานมาถวาย เป็นข้าวมงคลศักดิ์สิทธิ์ ปลุกเสก ปลุกเสกในงานนี้ งานนี้เป็นงานยิ่งใหญ่ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง แต่วันนี้เลิกไวจังเลย <laughs> ถ้าเลิกช้าๆก็ดี แต่ก็สงสารโยม โยมนั่ง เหนื่อย มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟัง มีโยมนั่งฟังพระธรรมเทศนา และมีพระนั่งเทศน์ เทศน์นานนาน ถาม แล้วก็โยมก็ปวดขา ปวดไหล่ ปวดคอ ง่วงนอน ปวดไหล่ง่วงนอน พอพระและโยม จากโลกไป สรุป พระและโยมไปหายมบาล ยมบาลสอบถามพระก่อน แล้วให้ยมทูตตรวจดูว่ามีอะไรผิดปกติ ยมทูตบอกยมบาลว่า พระน่ะทำโยมบาป ทำให้โยมปวดแข้งปวดขา ปวดเมื่อย ทำให้โยมลำบากต้องถวายกัน แต่ แต่โยมนั้นได้บุญ แต่พระได้บาป <laughs> โยมคนนี้ถวายเงิน ได้ขึ้นสวรรค์ แต่เณร
โอ้โหมากันใหญ่เลยทีนี้
ไม่รู้จะได้ไปไหน
มาเลยมาข้างหน้าถวาย ถวายตังสามเณรไปสวรรค์กันนะทีนี้
<laughs> ถวายเยอะก็ไม่ดีนะโยม ตามศรัทธาเลย แต่สรุปคือพระตกนรก อุบาสกอุบาสิกาญาติโยมขึ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์กันหมด เหลือแค่เณรองค์เดียว ที่หล่นลงไปเหมือนพระเทวทัต น่ากลัวเสียเหลือเกิน
ทำไมท่านเทศเก่งคะเทศเก่งมากเลยค่ะท่าน สาธุค่ะ
โอ้โห แน่นอนเห็นเห็นสีแดงแล้วแรงกำลังใจมีพลังใจสู้ได้เรื่อยๆว่างั้น
โยมก็ไม่ต้องถวายเยอะ เก็บเงินไว้เลี้ยงลูก เลี้ยงหลาน เอาไว้ซื้อข้าวกิน เอาไว้ เอาไว้ซื้อตั๋วกลับประเทศ เอาไว้ เอาไว้เลี้ยงชีวิตตัวเอง แต่ถ้าเงินหมด ถ้าจากโลกนี้ไป ชาติหน้าอาจจะได้เป็นอนาถบิณฑิกะเศรษฐี หรือนางวิสาขาคนต่อไป
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ อยากเป็นนางวิสาขะ
<laughs> ขอให้ได้ตามสมปรารถนานั้นด้วยเถิด
เอาแลกเลยนะแลกออกมาแบงค์นี้นะ
<laughs> ฮะ อุบาสกอุบาสิกา นั่งมองหัวเราะ แทนที่จะเหนื่อย แต่ตลก
อ่า
เออ
เดี๋ยวเราจะสวด
เลิก
อะไรนะสามเณรนั่ง
<coughs> ก็
โยมเดี๋ยว
คุณโยมนี่อย่าถวายเยอะเกินไปนะ เอาพอประมาณให้เป็นมัชฌิมาหน่อย
อ่าพอประมาณนะคุณโยม ให้เป็นมัชฌิมาโอ้เป็นห่วงคุณโยมอีกอนุโมทนาสาธุ
อย่างน้อยถ้ามัชฌิมานี่
คุณแม่สำเนียง
ว่าไง
แบงค์ร้อยนี่ต้องเป็นแบงค์ห้าสิบ แต่อันนี้พูดเล่นไม่ต้องใส่ก็ได้ <laughs> เกรงใจ
แต่แต่ยายให้สี่
โอ้
จากนั้นให้ไปแบ่งกัน
คุณแม่
ส่วนพิธีกร นางงามทั้งหลายก็นั่ง นั่งหัวเราะ กันอยู่ <laughs>
นะคุณโยม
โอ้
เดี๋ยวสามเณรจะสวดปาฏิโมกข์ให้คุณโยมนะเป็นการ สวดป้องกันเหตุเพศภัยด้วย
เดี๋ยวจะ สวด ปาฏิโมกข์ถวายพระแก้วพระหยก
อ่าสามเณรมาลูกมาสามเณรมาสวดปาฏิโมกข์ถวายโยม
ที่จะถวายวัด เบลเยียม
ไม่ต้องเอาจบนะถ้าเอาจบก็ชั่วโมงหนึ่งขอสักสองสามหน้าก็พอนะเอาให้ลงวัด
ด้วย <laughs> บุพกิจนะโยม
เพิ่มเดชสีมนตรีให้กับโยมนะ
ให้เรียนครับถึงมา
นี่แหละคุณโยมโบราณท่านว่าอย่า ดูหมิ่น สิ่งเล็กๆเช่นเล็กพริกพระกุมารจีบจ้อย
สาธุสาธุ
อย่าดูถูกว่าพระหนุ่มสามเณรน้อยจะไม่มีความรู้ความสามารถ
ขึ้นสวรรค์ด้วยกัน
ไฟอนุเล็กๆก็จะได้ดูแคลน
ในนี้แหละสวรรค์
อ่าในนี้สวรรค์เดี๋ยวรอก่อน อ่าครับถือถือไม้ถือไม้
อ่าสามเณร
ขอจบพระธรรมเทศนาก่อน
ถือไม้ถือไม้
สวดปาฏิโมกข์ถวายโยมเฮ้ยไม่ใช่
อ่าสวด สวดปาฏิโมกข์ให้
สวดปาฏิโมกข์ให้โยม
ปาฏิโมกข์เสร็จแล้วปณิธานต่อนะครับอ่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โยมอ่า เสร็จแล้วก็ลากแก้วด้วย
หนึ่งสองสามขึ้นไปอีกเยอะ
อุโปสัทธกรณโตปุเบนววิทังปุปกิจกาตบังโหติ
ช้า
ตันทานะสัมมาชนันจาตถาปฏิปุจจานันจาอาสนะปัญญาปนันจาปานิยปาลิโภเจนิโยตถาปนันจาชันดารหานังภิกขุนังชันดาหานันจาเทสัญเยวะอากตโปสถานังปาริสุทธิยาปิอาหารานันจาโอโตขานันจาภิกขุขนานาจาภิกขุนีนโมวโรจาติตัทธาปุริมานิจตาลิภิกขุนังมุตตังชานันติหิอารามิกิหิปิภิกขุหิปิกตานิปารินิสิตานิโหติจันดาหรณะปาริสุทธิอาหารนานิปนมิสังสีมายังปาสังวิชิตวานิสินานังภิกขุนังอภาวโตนันทีอุตุขานังนามเอตกังอติกันตังเอตกังวติตวันติเรียวังอุตุอาจิกนังอุตุนิธรรมนาสาสเนเหมันตาคิหัววสานานังวาเสนาติเนโหติอายังเหมันโตโตอัสมินเจตุมิเถาโปธานาปะเคนะเอโกโปโทสัมปโตลัตตาอุปโธาอวสิทวาอิติเอวังสเบหิอายสมันเสหิ สุขานังทาเรตบัง ภิกขุคณะนานามาชิมิมนะอุปถักเคปุถะทายาสันนิปตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังคณะนาอิมัสมิง ทักเคจตารโรภิกขุสันนิปตาโหนติอิติสเปหิอายุสมันเตหิภิกขุคณะนาปิทาริตบา หุนีนะโบวาโรปนาอิดามิตาสังนัตถิจายานัตถิอิติตการโนกาตานังปุปกิจานัง นิการโนกาตานังปุปกิจานังกัจจาบาลนิขิตตาเอวันตังอุโปถากัมมังอิเมหิจตุหิลักขเนหิสังหิตังปตะกลังนัมโหเตกาตุงยุตรูปัง
สตา
ปตะกลตังสีตายดานิกยมาโนโปโลสังเกนะอนุมานีตโป
สาธุ
เออขอโทษนะโยมลืมนิทริเตเอาใหม่นะ
แค่นี้ก่อนนะคุณโยมเดี๋ยวจะค่ำ
ไม่ไม่ ปณิธานปณิธาน
เอาปณิธานก่อนก็แล้วกัน
แล้วเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่แล้วนิทานให้คุณโยมฟังสักเรื่องนะลูกนะเอามาจากพระอาจารย์ไหม
ท่องปณิธานก็ท่องปณิธาน
อ่าท่องปณิธานให้คุณโยมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
ท่องให้
มี
ปณิธานนะ
ดัง
พิธีการต่อนะ
ใครได้ฟังแล้วได้ขึ้นสวรรค์
ท่องให้ดังลากแก้วปณิธานลากแก้ว ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
พวกเราคือรากแก้วพุทธศาสตร์คือศาสนาทายาทฉลาดเฉลียวบัวทอดรวมกันเป็นหนึ่งเดียวคือเชี่ยวชาญในหลักพุทธธรรมอาช้างเผือกเชื่องงามนั้นต้องรอได้แสวงหาจากป่าดงพมนามาหับเขี้ยวผลงานเพียงช้างเผือกเชื่องงามผ่องทันสมองผ่องไพศาลเป็นช้างเผือกเอาการงานใจเบิกบานร่าเริงดีใครแย่มาหัดไม่บอกปาโลลิกนี้เป็นช้างเผือกเชื่องงามที่พุทธศาสตร์ได้พุ่งบุญเรียนรู้หนึ่งคนมันปลูกมาอายุต้นห้าสิบปีเพียงหนึ่งศาสนาหายาดีคือสาวและเป็นผู้ศาสตร์ไม่เก่งจะไม่กลับจะไม่นับถอยหลังจะเก่งกล้าทรงพลังเสื้อหวังให้ชีวิตประโยคกล้าคือหลักใจก็ให้กลายเป็นจิตพ่อแม่เริ่มเม็ดได้จิตชุ่มใจชีวิตต้องก้าวหน้าขอบูชาหลวงพ่อใหญ่พ่อแม่เกรงใจรวมให้ด้วยชีวิตจะไม่ถอยจะไม่ท้อจะไม่รอใครลิขิตจะเล็กสร้างหาชีวิตก็พิชิตความใจ
ให้พรโยมพร้อมกันให้พรโยม สามเณรให้พรพร้อมกันครับให้พรคุณโยมยะ ยะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะยโตทินังเปตานังอุกปปติอิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง
สาธุ
อ้อมกอดตายายอุ่นสบายใจยังคิดฮอดจากมาบ่เคยได้กอดคิดตลอดคิดฮอดกอดยายออกจากบ้านมามีน้ำตาเป็นเพื่อนเคียงกายมีคำย้ำเตือนให้ไว้ แววในใจอยู่ทุกเวลา เจ้าจงบวชเรียนจงภาคเพียรเป็นปริญญาเก้า บ้านเฮายังคอยฟังข่าวฟังเรื่องเล่าชื่นชมห่วงหา ท่องบทอ่านเขียนตั้งใจเรียนภาคเพียรเถิดนา เส้นทางหลานเดินก้าวมาใช่ส่วนเกินคนในสังคม ตั้งใจให้มันเป็นตำนานลานเด่นปริญญาเก้า ก้องไกลแม้ ในพงเผ่าเป็นลูกเต้าให้เขาชื่นชม กลับบ้านอีกทีเกียรติศักดิ์ศรีหอมหวนทวนลม หัวใจที่เคยระบม ให้สังคมชมบัวเบ่งบานจงสุขสบายอุ่นใจกายไม่มีเจ็บไข้ นี่คือความหวังยิ่งใหญ่ จากใจตายายถึงหลานให้ตอบแทนคุณให้คำคุณต่อครูอาจารย์นี่คือมโนปณิธานนาคหลวงสืบสาน ลานเนนปริญญาเก้า ตั้งใจให้มันเป็นตำนานลานเนนปะเรียนเก้า ก้องไกลแม้ในพงเผ่าเป็นลูกเต้าให้เขาชื่นชม กลับบ้านอีกทีเกียรติศักดิ์ศรีหอมหวนทวนลม หัวใจที่เคยระบม ให้สังคมชมบัวเบ่งบานจงสุขสบายอุ่นใจกายไม่มีเจ็บไข้ นี่คือความหวังยิ่งใหญ่ จากใจตายายถึงหลานให้ตอบแทนคุณให้คำคุณต่อครูอาจารย์นี่คือมโนปณิธานนาคหลวงสืบสาน ลานเนนปริญญาเก้า
พวกเราคือรากแก้วพุทธศาสตร์ คือศาสนาทายาทฉลาดเฉลียวบวชสร้างอุดมการณ์เป็นหนึ่งเดียว คือเชี่ยวชาญในหลักพุทธธรรม อันช้างเผือกเชื่อมงามนั้น ต้องด้นด้นแสวงหา จากป่าดงพงพนา มาขับเคี่ยวฝึกฝนงาน เป็นช้างเผือกเชื่อมงามพอง มันสมองผ่องไพศาล เป็นช้างเผือกออกการงาน ใจเบิกบานร่าเริงดี ขยันหมั่นฝึกหัด ไม่บอกบันหลบหลีกหนี เป็นช้างเผือกเชื่อมงามที่พุทธศาสตร์ได้พุงบุญ เลี้ยงโลกหนึ่งคน มันปลูกไม้ยืนต้น ห้าสิบ ปี เพียงหนึ่งศาสนาทายาทดี สืบสานร้อยปีพุทธศาสตร์ ไม่เก่งจะไม่กลับจะไม่นะ จะแข่งกล้าทรงพลังสร้างความหวังให้ชีวิต ประโยคเก้าคือหลักชัยก้าวให้ไกลฝ่ายพิชิต เพื่อพ่อแม่และมวลมิตรได้ชื่นจิตชมชื่นใจ ชีวิตต้องก้าวหน้าขอบูชาหลวงพ่อใหญ่ พ่อแม่คือแรงใจเรามอบให้ด้วยชีวิตจะไม่ถอยจะไม่ท้อจะไม่รอใครลิขิตจะเร่งสร้างทางชีวิตก้าวไปชิดความภูมิใจ
ตั้งใจให้มันเป็นตำนานลานเนนปะเรียนเก้า ก้องไกลแม้ในพงเผ่าเป็นลูกเต้า ให้เขาชื่นชม กลับบ้านอีกที เกียรติศักดิ์ศรีหอมหวนทวนลม หัวใจที่เคยระบม ให้สังคมชมบัวเบ่งบาน จงสุขสบาย อุ่นใจกายไม่มีเจ็บไข้ นี่คือความหวังยิ่งใหญ่ จากใจตายายถึงหลาน ให้ตอบแทนคุณ ให้คำคุณต่อครูอาจารย์ นี่คือมโนปณิธาน นาคหลวงสืบสาน ลานเนนปเรียนเก้า